สวัสดีค่ะเชิญ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านแก้วสมุนไพรค่ะ ไปดูว่าบ้านแก้วสมุนไพรมีอะไรค่ะไปเราไปดูกันค่ะ เราเดินเข้าไปในสวนมะพร้าวกันเลยนะคะ ที่นี่สวนมะพร้าวเราได้มาตรฐาน จี เอ พี ด้วยนะคะ เป็นเรื่องของการทำเกษตรปลอดภัย เพราะที่นี่เราได้มาตรฐานในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวชุมชน ถ้าถ้าถ้าพูดถึงเรื่องของมาตรฐานนะคะ บ้านแก้วสมุนไพรเนี่ยมีมาตรฐานครบทุกอย่างเลย ถ้าในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวนะคะ หนึ่ง เราได้มาตรฐานแหล่งท่องเที่ยวชุมชนเชิงสุขภาพ สอง ถ้าในเรื่องของททท.แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบยั่งยืนของททท.ที่ไม่รบกวนสิ่งแวดล้อมนะคะ ถ้าในเรื่องของการที่พักเราก็จะได้ที่พักโฮมลอด ที่พักนักเดินทางของกรมการท่องเที่ยวนะคะส่วนเรื่องมาตรฐานชาชาพัฒน์เป็นเรื่องปกติที่แหล่งท่องเที่ยวทุกแหล่งท่องเที่ยวจะต้องมีอยู่แล้ว ไปเราไปดูกันค่ะ เราจะมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะคะ เรามีทริปท่องเที่ยวด้วยค่ะ ทริปหนึ่งสายน้ำ สองจังหวัด สามวัฒนธรรมนะคะ ก็คือเราจะพาท่านนักท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยค่ะ ไปนั่งเรือหางยาวนะคะ ชมวิถี แล้วก็ไปไหว้พระค่ะ ที่วัดหลักห้า แล้วก็เดินเที่ยวชมตลาดเก่าในเรื่องของโรงสีเก่า โรงพิมพ์เก่า แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราจะพาท่านไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือ ของดำเนินสะดวกแท้ๆเป็นยังไงนะคะ กิจกรรมที่สำคัญตอนนี้ก็คือเป็นที่นิยมมากเลยก็คือเรื่องของการทำสปาเท้าท่ามกลางสวนมะพร้าว จริงๆก็คือถามว่าตอนที่ได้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 ไอเดียในการทำสปาเท้าเนี่ยก็คือว่า หนึ่งเราเราเป็นผู้ดำเนินการสปาเองก็คือเราเป็นผู้ดำเนินการสปาแล้วก็คือเอาองค์ความรู้แพทย์แผนไทยมานิดๆหน่อยๆช่วยในเรื่องของการบรรเทาการปวดเมื่อยสำหรับที่บ้านแก้วสมุนไพรเราตั้งอยู่ที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะคะสำหรับถ้านักท่องเที่ยวมาแล้วอย่าลืมค่ะก่อนกลับเรามีผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะคะชิมอะไรนะ ชิมช็อปนะคะแล้วก็เราได้เรียนรู้กิจกรรมท่องเที่ยวแล้วเรามีเรื่องของผลิตภัณฑ์ของชุมชนของบ้านแก้วสมุนไพรนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ของบ้านแก้วสมุนไพรเนี่ยเราจะได้มาตรฐานอย.ทุกตัวนะคะนั่นคือเรื่องมั่นใจในเรื่องของเอ่อความปลอดภัยและก็สะอาดของผลิตภัณฑ์ได้ทุกตัวนะคะแล้วที่สำคัญคือเราได้ผลิตภัณฑ์ โอท็อป ทุกตัวเลยค่ะเรื่องของสี่ดาวเลยนะคะผลิตภัณฑ์ที่เราขายดีเลยนะคะก็คือในเรื่องของผลิตภัณฑ์ชินนามอนอันนี้จะเป็นเอ่อเขาเรียกเป็นยาแผนไทย ตัวเนี้ย ประสิทธิภาพของเขาก็คือในเรื่องของกรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อแน่นจุกเสียดตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของอาการบรรเทาเรื่องของกรดไหลย้อนได้ค่อนข้างดีนะคะเที่ยวสนุกสุขภาพดีท่ามกลางสวนมะพร้าวบ้านแก้วสมุนไพรดำเนินสะดวกยินดีต้อนรับค่ะเย้